ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับเป็นการพยากรณ์โดยพ.ศ.เกิดของท่านนะครับหากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับอย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้คุณหนึ่งจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบกายบางท่านอาจจะมีเรื่องการเดินทางด้วยเหนื่อยครับอย่ารีบร้อนใจเย็นๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เพียงเครื่องประดับสีขาวเงินหรือทองเท่านั้นใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วกลางจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสองมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้นะครับรวมทั้งยังวุ่นวายกับคนรอบตัวไปหมดขอให้ใจเย็นๆอย่าประมาทนะครับเคล็ดลับครับคุณสองใส่เสื้อสีแดงส้มหรือชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มหรือชมพูใส่น้ำหอมที่มั่นใจใส่แหวนนิ้วชี้ตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านนำเกลือวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้ผู้ใหญ่เจ้านายพ่อแม่คนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่านำปัญหามาให้กับคุณสามได้นะครับทำให้คุณสามนั้นหงุดหงิดเบื่อหน่ายท้อใจกดดันอารมณ์ไม่นิ่งขอให้ระวังจิตใจด้วยนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำน้ำเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีดำน้ำเงินฟ้าใส่น้ำหอมที่มั่นใจใส่แหวนนิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสี่จะได้กำลังใจหรือการสนับสนุนจากผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าทำให้คุณนั้นค่อนข้างจะอารมณ์ดีสบายสบายอาจจะได้รับของกำนัลของขวัญขนมหรือกำลังใจจากผู้ใหญ่หรืออาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องมีเสียงหัวเราะพูดคุยดีครับถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสี่เลยล่ะครับ วันนี้คุณ 5 มีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหาย หรือเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ทำให้อารมณ์ไม่นิ่งหงุดหงิดหน่อยน้อยใจ เบื่อหน่ายท้อใจ ไม่มีกำลังใจ และอาจจะคิดมากเรื่องการเงิน หรือเรื่องที่ไม่ทันตั้งตัว ขอให้คุณ 5 มีสติเยอะๆ ดูแลจิตใจและอารมณ์ดีๆนะครับ เคล็ดลับครับคุณ 5 ใส่เสื้อสีขาว เครื่องประดับสีขาว เงิน หรือทอง ใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจ ใส่แหวนนิ้วชี้ ตัดปลายผม หรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้าน นำเกลือวางบนโต๊ะทำงาน ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ 6 มีโอกาสจะได้รับของขวัญของฝากรับปากรับลอยของกำนันหรือโชคลาภหรือของที่อยากได้ก็อาจจะได้ในวันนี้ หรือโชคดีกับเรื่องต่างๆได้ แต่ก็อาจจะมีบางเรื่องที่ทำให้คุณ 6 นั้นกังวลใจจิตใจไม่ค่อยนิ่ง มีเรื่องให้คิดอยู่ หากมองข้ามไปได้ ก็ถือว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีมากวันหนึ่งของคุณ 6 เลยล่ะครับ วันนี้คุณเจ็ดจะเจอเรื่องการงานธุรกิจงานที่รับผิดชอบจะมีปัญหาเกิดขึ้นมีอุปสรรคในการทำงานการเดินทางรวมถึงคนรักของคุณนั้นจะเข้ามาทำให้เกิดปัญหาบ่นหรือบางท่านอาจจะมีปากเสียงกันได้ทำให้คุณเจ็ดนั้นหงุดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งเบื่อหากโสดก็จะมีความเหงาเข้ามาเยือนขอให้ระมัดระวังใจเย็นๆนะครับดูแลจิตใจดีๆนะครับคุณเจ็ดเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำหรือน้ำเงินหรือฟ้าใส่เครื่องประดับดำน้ำเงินหรือฟ้าใส่น้ำหอมที่มั่นใจใส่แหวนนิ้วกลางนำเกลือวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้การงานธุรกิจงานที่รับผิดชอบนั้นจะราบรื่นดีหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้อาจจะทำให้หงุดหงิดนิดหน่อยรวมถึงคนรักจะเข้ามาทำให้คุณสบายอกสบายใจหากมีปัญหาระหว่างกันก็จะแก้ไขผ่านไปได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่สบายใจวันหนึ่งเลยล่ะครับ วันนี้คุณก้าวจะเจอปัญหากับบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณก้าวนั้นเหนื่อยอารมณ์ไม่นิ่งหงุดหงิดเบื่อหน่ายได้นะครับขอให้ระมัดระวังและไม่ประมาทนะครับคุณก้าวเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ำตาลใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลใส่แหวนนิ้วชี้ใส่น้ำหอมที่มั่นใจช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือตำแหน่งน้อยกว่า เข้ามาทำให้คุณศูนย์นั้นสบายใจดี มีเรื่องพูดคุยสนุกสนานมีเสียงหัวเราะอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วย แต่อาจจะมีบางเรื่องที่ทำให้คุณศูนย์นั้นกังวลใจคิดอยู่ในใจ ถ้ามองข้ามไปได้ถือว่าวันนี้เป็นวันสบายๆวันหนึ่งเลยล่ะครับ